สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานพี่แสน ดั้มซิ่ง อยู่กับเจ้ามาร์คทูนะฮะ โอ้ลอกนานะครับวันนี้ ตรงนี้นี่ YouTube ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำแล้วครับ ไม่ขยันเหมือนเดิมนะครับ งบไม่ได้สักทีเลยไม่ขยันครับถ้า ถ่ายแล้วมีคนดูเยอะๆนี่ขยันแน่นอน <laughs> ช่วงนี้นี่ไม่มีคนดูครับ ถ้าไปถ่ายไกลๆนี่ก็ไม่คุ้มเลยนะ คลิปนี้นี่ขอกำลังใจนะครับนะ โอ้คันนี้นี่เฟืองท้ายดังดีจังเลย ตอนก่อนอีกทีมงานมันมาลอกนะครับนี่ ตรงนี้ แต่มันเหลือตรงนี้นิดนึงครับนี่ ช่วงนี้ มามาลอกต่อ รุ่นนี้นี่ทนมากครับ สงสัยวันนี้มีเอนะครับปิด มิดเลย มาวิ่งอยู่สามวันแล้วครับทีมงานนี้ ในหมู่บ้านนะ ถือว่างานพอมีครับถ้าหน้าดินสวยๆแบบนี้นะ ถ้าหน้าดินนี่ ใครเทก็อยากได้ครับใครเห็นก็อยากได้นะ ฝันเหรอ โอ้โห แต่ขับไม่แรงนะถ้าขับแรงนี่ฝุ่นตลบ เมื่อก่อนมันจะเป็นสระนะครับหอยเชอรี่เยอะมากเลยนะ ฝนถ้าฝนตกมันน้ำเต็มนี่แหละครับ น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเอาตรงนู้นอีกสักนิดหนึ่งครับ บอกประมาณ สามสิบสี่สิบเซนนี่แหละครับนะ ไม่ลึกนะ รถดำวิ่งไม่ทันนะครับวิ่งประมาณ สองโลนะ รถดำห้าคันนะ น่าจะเดินยากอยู่ ใช้การหมุนเอานะครับ ผมขัดทางนี้บอก ดินแถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยทำสวนได้นะครับตรงนู้นเมื่อก่อนจะเป็นนานะ ทุกวันนี้ทำสวนหมด ดันคณะออกทำสวนครับ แต่ตรงนี้เขาลอกตั้งแต่แรกแล้วนะ เลยต้องทำนาต่อครับ นี่เจ้านี่นี่ทำมันนาทุกปีนะครับได้เป็นแสนนะ เนี่ยเจ้านี่ครับ ห้าไร่กว่าๆนะ ตอนนั้นจะขุดสระปลูกถั่วปลูกอะไรนะครับ เกษตรพอเพียงนี่โอเคครับ รายได้ถือว่าอยู่ได้เลยนะ ไม่ต้องไปทำงานไกลก็ได้ครับถั่วนี่ประมาณ ชุดหนึ่งประมาณสองสามหมื่นไม่อยู่ครับ แต่ต้องขยันนะครับ